สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel ครับ หลังตอบแล้วแจกเงิน 10,000 บาทได้รับสิทธิทุกคนซื้ออะไรก็ได้จริงหรือไม่ ลือสะพัดคลังเตรียมแจกเงิน 10,000 บาทให้ประชาชนทุกคนนำไปซื้ออะไรก็ได้ได้รับสิทธิ ทั้งประเทศล่าสุดคลังตอบแล้วเป็นข่าวปลอมจากกระแสข่าวลือเรื่องที่รัฐบาลกำลัง เตรียมโครงการแจกเงินประชาชนทั้งประเทศคนละ 10,000 บาทเพื่อนำ ไปซื้อ ของใช้บริการต่างๆได้ทุกอย่างล่าสุดศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงโดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ ข้อมูลของข่าวดังกล่าว ระบุว่ารัฐบาลจะแจกเงินคนละ 10,000 บาทใช้ซื้อได้ทุกอย่าง มีสิทธิ์รับเงินได้ทุกคน นั้นทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่า เป็นการให้ข้อมูลส่วนเชื่อที่ไม่ถูกต้องเชื่อถือไม่ได้ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินคนละ1 บาท 10,000 บาท ใช้ซื้อได้ทุกอย่าง มีสิทธิ์รับเงินได้ทุกคน ตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด ก่อนอื่น อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ผมด้วยนะ